เมื่อรถขวางถนนขวางทางเราเราก็ต้องรอค่ะเพื่อนๆค่ะ ในเมืองกรุงเมืองใหญ่ เมืองที่ประชากรคับคั่งหนาแน่นก็เรียกว่ารถติดใช่ไหม แต่ว่าเราอยู่ที่ทุ่งนาเนี่ย เรารอแล้วกันค่ะอย่าไม่เรียกว่ารถติดเนาะเรียกว่า <laughs> เรียกว่าอะไรดี รอรถไปดีกว่านะ <laughs> จะใช้คำว่ารถติดไม่ได้รถไม่ได้ติดค่ะ ติดที่เราเนี่ยเราไปไม่ได้ <laughs> อ่าต้องให้เวลาค่ะต้องให้เวลา กำลังลำเลียงข้าวค่ะ กำลังลำเลียงข้าวทยอยข้าวจากรถ ไถค่ะ ขึ้นสู่รถบรรทุกเนาะเพราะว่ารถเกี่ยวก็อยู่ อยู่ข้างนู้นค่ะรถเกี่ยวอยู่ข้างนู้น รถเกี่ยวข้าวแล้วก็เอารถไถทยอยขึ้นมา แล้วก็เอามาเทใส่รถ หกล้ออีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรารอก่อนค่ะ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่า คนหมู่มากกว่าเรา <laughs> คนหมู่มากกว่าเราเนาะภารกิจเขาน่าจะเร่งรีบกว่าเราค่ะ เพราะว่าถ้าฝนตกมาก็แย่นะคะเพื่อนๆดูท้องฟ้าสิ เหมือนฝนจะตกค่ะไม่มีแดดเลยนะตั้งแต่เรามาเนี่ยเหมือนฝนจะตกค่ะ คนเกี่ยวก็รีบเกี่ยวค่ะ คนเก็บก็รีบเก็บข้าวเนาะ เราก็ไม่รีบเท่าไหร่ค่ะ เรารอได้ค่ะ รอให้เขาเสร็จก่อนค่อยไปเนาะ รอก่อนค่ะรอก่อนดูซิว่าจะได้รอนานไหม <laughs> รอก่อนรอก่อนค่ะ กำลังลำเลียงข้าว น่าเห็นใจนะ ถ้าเขาจะ ถ้าเขาจะหลีกหลบหลบรถให้เรารถก็หนักๆอ่ะ ใช่ไหม แต่ว่าเราก็น่าเห็นใจเราก็อยากจะไปอ่ะเราก็หิวข้าวแล้วนะเนี่ย <laughs> เราจะออกมากินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราก็หิวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เราก็เห็นใจเขาอยู่เนาะ เอารอค่ะรอยังไงก็ต้องรอเนาะ รอดูสิ นี่รอมาแค่สองนาทีสามนาทีอ่ะรอรออีกนิดนึงค่ะรออีกนิดนึงว่า คงจะไม่นานเท่าไหร่เนาะ ออนซอนข้าวค่ะ นาได้เยอะเยอะข้าวได้เยอะเยอะค่ะ เพราะว่านาข้าวงามมากค่ะ นา รู้จักกันอยู่ค่ะ เพราะว่าเคยมาเหมาบ่อปลาแกอยู่ เจ้าของนาเจ้าของบ่อปลานี่แหละค่ะ ได้ข้าวเยอะแยะเลย เป็นตาออนซอนค่ะ เป็นตาออนซอนเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆสิ เขากำลังขมักเขม้นเขากำลังขมักเขม้นทำกันอยู่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะน่าจะ ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ อ่าคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆรอก่อนค่ะ